สวัสดีครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอ่าเรามาเจอกันที่สาขาสามนะครับตี๋มีตังวัสดุอะไหล่ยนต์นะครับผมที่นี่ก็จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดนะครับ อ่าในส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วก็อิฐหินปูนทรายนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ อ่ารถมือสองนะครับที่นี่ จะมีเป็น ตรงนี้จะเป็นรถเกี่ยวรถเกี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็รถเกี่ยวรถข้าวนะครับจะมีหลากหลายรุ่นนะครับทั้งคูโบต้าแล้วก็รถไทยประดิษฐ์นะครับแล้วก็จะมีรถบรรทุกนะครับหกล้อสิบล้อ นะครับ อ่าจะอยู่โซนนี้ อ่าแล้วก็ จะเป็นอะไหล่ตัดรถเกี่ยวมือสองนะครับผมเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ เก้าห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองแปดเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ อ่าศูนย์แปดศูนย์สามแปดสามเก้าเจ็ดแปดเก้านะครับ อีกเบอร์ก็ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหกสี่หนึ่งสองห้าห้านะครับผม ติดต่อสามเบอร์โทรนี้นะครับผมอ่าวันนี้ก็มาอัปเดตที่หน้าร้านโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ลดราคาทั้งร้านนะครับล้างสต็อกกันไปเลยนะครับผม มาชมกัน เริ่มต้นเปิดคลิปคันแรกเลย คันไหนก่อนดี เอา ดี ซี เก้าห้า ก่อนแล้วกัน อ่าคันนี้ ดี ซี เก้าห้า นะครับคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า รถปีห้าหกจดทะเบียนปีห้าหกนะครับ พร้อมใช้งาน เอกสารเรื่องทะเบียนครบครับ สำหรับคันนี้ก็ ชุดลูกดาวเป็นหกแฉกแล้วนะครับตัวนี้เป็นลูกดาวแต่งหกแฉก อ่าเป็นหนวดกุ้งเลดนะครับ อ่าไล่จากข้างหน้าไปเลยหนวดปาก เป็นเกลียวดันนะครับเกลียวดันเป็นเกลียวดันเลดนะครับ เป็นคออ่าเป็นปากเลด ฟูปากเลดคอเลด แล้วก็แต่งคอสปริงเรียบร้อยนะครับ ชฎาเลด เช็คความใช้งานครับ ก็อันนี้ก็เพิ่งเกี่ยวนาปีเสร็จ เกี่ยวนาปีไปก็ได้ห้าร้อยกว่าไร่คันนี้ อ่ามีระบบออโต้มันโลใช้งานได้ปกตินะครับรุ่นนี้เป็นสแตนเลส Inside จากปกติราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาท วันนี้คันแรก สามแสนเจ็ดหมื่น เราไม่ขายครับ เราลดไปเลย สี่หมื่น บาท เอาสามแสน สามแสนสามหมื่นบาทพอ
สามแสนสามหมื่นบาท
อ่ะมาดูกัน นี่ครับ เกี่ยวดันคอสปริงเรียบร้อย หน้าเกี่ยวนิ่มๆเลยครับเช็คความใช้งาน อ่าตัวนี้เป็นลูกดาว หกแฉกเรียบร้อย ช่วงล่างโรลเลอร์แน่นทุกลูกครับ ก่อนส่งมอบถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อก่อนส่งมอบเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งคัน นะครับ ปากแต่งคอแต่งเรียบร้อยแต่งตู้เรียบร้อยเป็นตู้เบาเรียบร้อยครับ อ่า เอาไปพร้อมลุยงานทำเงินเลย อ่าลองรอบนึง อ่าถัดมา ตัวนี้ก็จะเป็น อีกคันหนึ่งรถเกี่ยว ดี ซี เก้าห้า เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ร้อยห้าโทษที ตัวนี้ ดี ซี ร้อยห้าก็พร้อมใช้งานเหมือนกันตัวนี้ก็ อ่าลูกดาวเลทหกแฉกเหมือนกัน นะครับเกลียวดันคอสปริงเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเกี่ยวนาปี มาเหมือนกัน คันนี้ก็จากห้าแสนเอาไปสี่แสนห้าพอ
สี่แสนห้า
ใช่ครับร้อยห้าจะมีสองคันนะครับอยู่ตรงนี้คันหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงโน้นอีกคันหนึ่งคันละสี่แสนห้าหมื่นบาท โปรโมชั่นเอาไปสี่แสนพอ
สี่แสนบาท
สองคันเนี้ยคันละสี่แสนอ่า
ดี ซี ร้อยห้า เอ็กซ์
ครับ แล้วก็ อ่า ลองดูก่อน
มีสองคันนะครับ คันละสี่แสน คันนี้ได้เป็นลูกดาวเลดนะครับ หกราว เกลียวเลดคอสปริง ลดเหลือสี่แสนนะครับ ดี ซี ร้อยห้า เอ็กซ์
อ่า ถัดมาตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ เป็นรถอุ้ม รถอุ้มขนาดหนึ่งตันนะครับเช็คพร้อมใช้งานเหมือนกัน คันนี้ก็ คันนี้เอาไป คันนี้ปีห้าเก้านะครับ เอาไปสี่แสนบาท
สี่แสนบาท
อ่าก็พร้อมใช้งานเหมือนกัน อันนี้ก็เพิ่งเกี่ยวนาปีเสร็จ
ดีซี
ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ลงเกี่ยว อ่า นาปีที่ผ่านมานะครับ
อันนี้นะพี่คันนี้ร้อยห้า
ครับร้อยห้าเหมือนกันครับสี่แสนบาท
สี่แสนบาทยังแถม
ครับผม
อะไรน้ำอัดลมไหมครับ
แถมเหมือนเดิมครับ
แถมเนาะ
อ่าปีใหม่นี้ก็คือแถมชุดเครื่องดื่ม ทุกคันนะครับ ในส่วนของลดราคาที่เกินหนึ่งแสนบาทขึ้นมา อ่าเก้าห้าคันนี้รีวิวไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ ดี ซี เจ็ดศูนย์ พัดตัวนี้รถปีหกสอง อ่า ตัวนี้ก็ ชุดพัดลมมีครบครับ แต่ว่าพอดีถอดทำความสะอาด เดี๋ยวใส่ให้ คันนี้ ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาท
ครับ เป็นตัวพัด ปีหกสองรถสี่ปี
ดีซี เจ็ดศูนย์จี
เจ็ดศูนย์ใช่ใช่ใช่ครับ
พลัส
อ่าใช่ครับ
ห้าแสน
ตัวนี้เป็น แต่งเป็นเกียวดัน เป็นคอสปริงเรียบร้อย แต่งตู้เบา เรียบร้อย อ่าอ๋อตัวนี้ยังไม่ได้เป็นเกียวดัน แต่ว่าเป็นเกียวแต่ง ห้าแสนบาทครับ
สวัสดีค่ะยุ้ยนะคะ รีวิวต่อจากเฮียนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้เลยเนาะ คันนี้จากจากราคาแสนแปดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมเหลือแสนหกหมื่นบาท
แสนหกหมื่น
ค่ะ
เชฟเนาะ
ค่ะ
กระบะเชฟดำครับ ลดเหลือแสนหก ครับผม
ต่อคันนู้นนะคะ หกล้อหัวล็อกกี้ คันนี้จากราคาสองแสนเล่มทะเบียนพร้อม อ่า ราคาขายตามสภาพเหลืออยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
คันนี้เหลือแสนแปด แสนแปดหมื่นบาท ล็อกกี้ ยางเก้าครับ พื้นเรียบ แล้วไอ้สิบล้อตรงนี้ล่ะพี่
สิบล้อไปแล้วค่ะ ไปนครสวรรค์ลูกค้ามารับเอาเอง
ไปแล้ว อ๋อ
ค่ะ
โอเคเหลือรถน้ำ
รถน้ำจากราคาแสนสามมีเล่มมีทะเบียนรถเหลือหนึ่งแสนบาทค่ะ
เหลือหนึ่งแสนบาท
ค่ะ
ขายตามสภาพครับ เกียร์มีเครื่องมีนะครับ แต่ว่าเขาปลดลงมานะ ก็ต้องเอาไปเช็คเอาครับ หัวนิสสัน เหลือหนึ่งแสนบาท
ต่อกันที่รถเกี่ยวนะคะ สองคันนี้ยังอยู่ที่ราคาสองแสนสี่
สองคันนี้ยังราคาเดิม
ใช่ค่ะ ราคาสองแสนสี่ค่ะ
สองแสนสี่หมื่น
ค่ะ
สองคันนี้ครับคันละสองแสนสี่หมื่นบาท ยังอยู่สองคันเหมือนเดิมครับตรงนี้ สักพัฒนา กับเจ้า ดี ซี เก้าห้า นะ ราคาเดิมครับ โอเคอันนี้อีก ไปทักไปแล้วครับ ให้ แอดมินประจำร้านนะครับ ลุยต่อเลย ฝั่งนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชมอีกฝั่งของร้านนะ
ค่ะ
ฝั่งนี้รถยังเยอะเหมือนเดิม
เอาเอามาเติมด้วย